สวัสดีครับและนี่คือรายการ OPZ TV นะพวกผมนายบูมกับเกม Hero of Newerth นะอ่าวันนี้เราก็จะมานะครับรีวิวนะฮีโร่ที่ชื่อว่า Magebane นะครับ อ่านะครับสำหรับฮีโร่ Magebane นะครับเกริ่นนำก่อนเลยว่าเป็นฮีโร่สาย AGI นะครับตระกูล carry นะครับอ่าเป็นฮีโร่สาย AGI ตระกูล carry นะครับนะฮะแล้วก็จุดเด่นอย่างของฮีโร่ตัวนี้ก็คือไม่ใช่ carry ธรรมดาแต่เป็น hard carry นั่นเองนะครับอ่าฮีโร่ตัวนี้มีดียังไงครับฮีโร่ตัวนี้มีดีที่เราสามารถเนี่ยใช้ skill Flash สำหรับการเคลื่อนที่ไหวไปมาได้นะเคลื่อนไหวไปมานะเช่นอย่างจะวิ่งวับวับอะไรอย่างนี้นะได้นะอ่าแล้วก็จะมี skill สำหรับฟันแล้วก็ burn mana ศัตรูเรื่อยๆนะเปลี่ยน mana ของศัตรูนี่มาเป็นพลังโจมตีของเรานั่นเองนะครับอ่านะครับเดี๋ยวก็จะมาอธิบายกันเรื่อง skill ก่อนนะฮะ skill แรกนะครับ Mana Combustion นะ Mana Combustion เนี่ยเป็น skill ยังไงนะครับก็คือว่าเป็น skill ติดตัวนะเมื่อเราเนี่ยฟันเนี่ยหรือจู่โจมเป้าหมายนะจึ๊กนะฮะจะทำการเนี่ยทำลาย หกสิบสี่ mana ของศัตรูนะแล้วก็หรือก็ว่าก็คือว่าเนี่ยเราจะทำการ burn mana ศัตรูนะหกสิบสี่นะจึ๊กเห็นไหมหกสิบสี่ หกสิบสี่นะ อ่านะครับแล้วก็นำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ mana เอ่อ mana ที่ถูกทำลายเนี่ยนะครับมาช่วยเพิ่มนะพลังโจมตีทางกายภาพนะนั่นก็หมายถึงว่านำหกสิบสี่ mana เนี่ยนะครับ ก็คือว่าหกสิบสี่นะครับอ่ามา ใช้เออก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหกสิบสี่อ่ะเออนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหกสิบสี่เนี่ยมาเป็น เอ่อ mana ที่ถูกทำลายเนี่ยมาช่วยเพิ่มพลังในการโจมตีทางกายภาพนะอ่าก็คือว่าสามารถเอา mana ของศัตรูเนี่ยมาช่วยเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพของเรานั่นเองนะครับอ่านะครับสำหรับ skill นี้มีดียังไง skill นี้เป็น skill สำหรับการ burn mana นะนั่นก็หมายความว่า skill เนี่ยก็จะใช้ได้ผลนะครับสำหรับพวกที่ต้องใช้ mana ในการจู่โจมเราเป็นหลักนะฮะอ่าหรือว่าจะเป็นการขัดนะครับฮีโร่บางชนิดอย่างเช่นอมันลานะครับเช่นอมันลาเนี่ยเมื่อเรามีเลือดเออมี mana เนี่ยนะฮะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะอ่า มันก็สามารถคืนชีพได้ใช่ป่ะอ่าสามารถ I am Return ขึ้นมาได้แต่หากว่าเราใช้ Magebane เนี่ยตีสู้อมันลานะครับกว่าเลือดเขาจะหมดอ่ะเออ mana เขาก็เหลือศูนย์ไปแล้วใช่ป่ะแล้วพอเขาตายปุ๊บเขาจะไม่มีโอกาสได้ฟื้นคืนมานะฮะอ่านั่นเป็นตัวตัดทางอย่างหนึ่งนะสำหรับอมันลาก็คือ Magebane นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะสามารถตัดพวกฮีโร่ที่ต้องใช้ mana ทั้งหลายเลยอย่าง Witchslayer Pyromancer นะครับอ่านะครับสำหรับพวกที่ใช้ skill สี่นิ้วอ่ะเออมีอะไรไม่อะไรก็ เอ อาร์ ก็ใช้ mana นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดทำลายได้อย่างดีเลยนะ อ่าต่อมานะครับ skill ต่อไป skill Flash นะ skill Flash เป็น skill ที่สามารถ teleport ไปยังพื้นที่เป้าหมายหรือ blink นั่นเองนะเนี่ยพื้นที่เป้าหมายก็คือที่จะเป็นเนี่ยวงกลมอย่างนี้นะเมื่อเรากดปุ๊บก็จะทำการแฟลชไปนะอ่าระหว่างที่การแฟลชจะเห็นว่ามีอะไรวงวงติดรอบตัวเราเป็นเวลาห้าวินาทีก็ก็คือจะสร้างเปาะเกราะป้องกันเวทนะอ่าจำนวนห้าหน่วยนะครับแก่ตนเองและ unit ฝ่ายเดียวกันนะอ่า unit ฝ่ายเดียวกันหมายความว่ายังไงนะก็หมายถึงว่า เนี่ยสมมติว่าผมจะ spawn อาร์มาดอนฝั่ง Legion นะครับมาปุ๊บเห็นได้ว่าอาร์มาดอนเนี่ยนะฮะไม่มีเกราะกันเวทนะเกราะกันเวท สี่จุดแปด นะครับเมื่อผมทำการแฟลชไปหานะปุ๊บนะฮะ เขาก็จะได้เกราะกันเวทเพิ่มขึ้นนะอ่าเพิ่มขึ้นห้าเกราะกันเวทนะครับก็จะทำให้เขามีเกราะกันเวทเพิ่มขึ้นนะสามารถรับเอ่อ รับมือรับตีนะเกี่ยวกับ skill พวกทางเวทได้อย่างดีนะอ่านะครับอ่าเราจะทำการอืมคิวไปก่อนนะโอเคนะครับ อ่านะครับ skill นี้นะมีดียังไง skill นี้สามารถนะครับช่วยป้องกันเราจาก skill เวทแรงๆได้นะครับแถมยังเป็น skill ที่เข้าหาตัวของ Magebane ซึ่ง Magebane นี้ต้องเข้าใจว่าเป็นฮีโร่โจมตีทางกายภาพล้วนๆนะอ่า ซึ่ง skill แต่ละ skill ของเขาเนี่ยเป็นแบบว่าต้องเข้าไปฟันทั้งนั้นอ่ะเออแถมยังเป็นฮีโร่ agi ด้วยนะไม่มี skill อะไรพึ่งพาหรือว่าช่วยตัวเองให้สำหรับแบบหยุดศัตรูได้มากนักนะฮะอ่าแต่ก็มี skill สำหรับการแฟดนะฮะสำหรับหนีสำหรับเข้าไปเอ่อ <coughs> deny creep เข้าไปลัด creep นะเข้าไปหรือว่าเข้าไปทำการ assist ฮีโร่อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาก็สามารถทำได้ด้วย skill flash นะอ่าส่วน skill ต่อมานะครับ skill Master of Mantra นะครับเป็น skill ติดตัวนะครับส่งผลให้สร้างความเสียหายเป็นเวทนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของ mana ที่เป้าหมายใช้นะฮะอ่านั่นก็หมายความว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อผม เห็นไหมใช้ skill ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยเมื่อผมกดใช้นะครับอ่าตีปุ๊บ เขาจะสร้างความเสียหายเป็นเวทนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ mana ที่เอ่อหมายความว่ายังไงอ่ะก็คือว่ายิ่ง mana เป้าหมายลดอ่ะมันก็ยิ่งตีแรงขึ้นนะฮะแต่ว่ามันจะไม่ส่งผลเป็นกายภาพไงมันจะส่งผลเป็นเวทนะครับอ่าโอ้โอ้ขออภัยนะอ่าโทรศัพท์มานะครับเมื่อกี้อ่านะครับมันจะส่งผลเป็นเวทนั่นเองนะฮะก็คือว่าเมื่อเราตีไปเนี่ยนะครับก็คือ ยิ่ง mana เขาเหลือน้อยนะฮะเราก็จะตีได้แรงขึ้นนะครับบวกกับ skill หนึ่งเนี่ย Mana Combustion นะยิ่งศัตรูมี mana เยอะก็จะตีแรงส่วน skill Master of the Mantra ยิ่งศัตรูเลือดเอ่อเลือดไอ mana น้อยเนี่ยก็จะตีแรงขึ้นโอ้โหนะก็คือเป็น skill ที่สามารถ support กันได้ระหว่าง skill หนึ่งและ skill สามนะครับอ่านะครับ skill นี้ก็มีผลดีก็คือว่าเนี่ยเราสามารถกดปิดออร่าได้นะ กดเปิดปิดออร่าแต่ถ้าเราเปิดออร่าเนี่ยนะครับก็คือว่าเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าศัตรู mana ยิ่งเหลือน้อยใช่ป่ะเออมันก็ยิ่งจะตีแรงขึ้นนะก็เป็น skill ที่ช่วยสำหรับการจู่โจมของ Magebane นะเนาะอ่านะครับส่วน skill ต่อไป skill Mana Life นะครับอ่าเป็น skill ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ mini stun อ่าหรือว่ามึนงงจำนวน ศูนย์จุดสาม วินาทีนะเมื่อเรากดใช้นะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะอ่า เนี่ยผมว่าสมมติผมจะเอาอาร์มาดอนเนี่ยเดินไปเก็บตรงนี้นะอ่าเมื่อผมกดใช้ปุ๊บ เนี่ยเขาจะกระตุกนะฮะอ่าเห็นไหมครับทำไมขึ้นบวกศูนย์เพราะว่า skill นี้นะครับจะมีเงื่อนไขก็ต่อเมื่อ ศัตรูของเราเนี่ยนะฮะยิ่งมี mana น้อยเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งโดน damage ของท่านี้แรงขึ้นเท่านั้นนั่นก็หมายความว่านะครับ skill นี้จะทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงเป็นเวลา ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายเนี่ยและพื้นที่รอบๆนะครับย้ำว่าพื้นที่รอบๆนะก็หมายถึงนี่รอบตัวอาร์มาดอนเนี่ยมันจะมีวงกลมเล็กๆอยู่นะฮะก็คือว่าศัตรูตัวไหนเนี่ยนะครับที่มันอยู่ใกล้อาร์มาดอนนะ เวลาอาร์มาดอนเลือดเออ mana เนี่ยเหลือน้อยก็จะโดน damage กันหมดนะฮะอ่านะครับก็คือว่าจะบวก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตามจำนวน mana ที่เป้าหมายเสียไปนะนั่นหมายความว่า ถ้ามี mana อยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย mana เหลือศูนย์ใช่ป่ะเราก็จะกด ulti ใส่เนี่ยก็คือว่าไอ้เรากด mana light ใส่เนี่ยก็หมายความว่าศัตรูเนี่ยจะโดน damage จำนวนหนึ่งร้อยสิบนะอ่านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะก็คือว่าเนี่ยสมมติผมกดใส่อาร์มาดอนใช่ป่ะปุ๊บเขาจะแค่มึนงงแต่ไม่มี damage นะแต่ตราบใดเนี่ยที่ผมตีเขานะตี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 นะ อ่านะครับ ผมจะทำการตีสักครึ่งหลอดนะ อ่านะครับอ่าจะเห็นได้ว่านี่ mana เขาจะลดไปครึ่งหลอดแล้วนะอ่าเนี่ย mana เขาเหลือหกร้อยห้าสิบนะจาก หนึ่งพันสามร้อย นะอ่าผมจะกด ulti ใส่นะ บึบเห็นไหมจะบวกขึ้นมาเจ็ดร้อยก็หมายความว่าจะบวก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะของเอ่อ mana ที่หายไปของอาร์มาดอนนะฮะอ่าและเมื่อเราเอาศัตรูเนี่ยนะครับมาอยู่ใกล้ๆกันนะอ่ามาอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ นะครับเมื่อเรากด ulti ใส่อาร์มาดอนนะฮะ อาร์มาดอนตัวนี้ที่โดน burn mana ไปนะครับปึ๊บ คือเขาจะโดน damage หมดนะอ่ารอบๆนี่จะโดน damage หมดเลยนะครับจะโดน damage ตามจำนวน mana ที่ตัวที่เราฟันนะตัวที่เราปล่อยปล่อย mana light ไปใส่เขานะเขาจะโดนคือเขาจะโดนสมมติว่าเออมี mana อยู่หนึ่งร้อยใช่ป่ะอ่าแบบเหลือศูนย์ไปแล้วนะสมมติว่าอาร์มาดอนตัวเนี้ย mana เหลือศูนย์แล้วใช่ป่ะ แต่ว่าตัวเนี้ย mana ยังเต็มร้อยอยู่ใช่ไหมครับเมื่ออาร์มาดอนตัวเนี้ยวิ่งเข้ามานะครับแต่เรากดเอ่อ mana light ใส่อาร์มาดอนตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะโดน damage ตามอาร์มาดอนคนนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเหลือไม่ใช่ว่าบวกศูนย์นะแต่ว่าจะเป็นการบวก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ก็หมายความว่าถ้าว่าตัวไหนเนี่ย mana ลดน้อยนะฮะและมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะถ้าเรากด ulti เนี่ยหรือว่า mana light ใส่เขานะก็คือเพื่อนเขาจะโดน damage เหมือนกับเขาเลยครับอ่านะครับเขาโดนพันหนึ่งเพื่อนก็โดนพันหนึ่งนะประมาณนั้นนะฮะอ่าโอเคนะครับสำหรับการออก item นะฮะอ่าสิ่งแรกที่ควรออกนั้นก็คือ Stream Boots นะครับ Stream Boots นะมีดีก็คือว่าสามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะฮะแล้วก็สามารถเปลี่ยนสายได้อ่ะอ่าสามารถเปลี่ยนเป็น Strength AGI นะครับและ INT ได้นะสามารถเปลี่ยน status stat ของเราได้นะครับแล้วก็บวกความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า นะครับอ่าสำหรับ Magebane จะเป็นอยู่แล้วนะสำหรับฮีโร่เอ่อที่ต้องใช้ความเร็วในการโจมตีนะอ่าจะเปลี่ยนเป็น AGI ก็ได้นะครับเพื่อความคล่องตัวและความโจมตีแรงนะแล้วก็ช่วยบวกเอ่อช่วยบวกนะไม่ช่วยบวกแบบบวกนะอ่ะช่วยบวกเกราะเนี่ยครับเพิ่มขึ้นอีกนะฮะอ่าแล้วก็บวกความคล่องตัวบวกเอ่อ ความแม่นยำนะครับแล้วก็บวกอัตราการเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะอ่าเมื่อเรากดใส่ Stream Boots เป็นเอ่อแบบเป็นโหมด AGI อ่านะครับต่อมาที่ควรออกให้ได้นั่นก็คือนะครับ Dawnranger หรือดาบสามกษัตริย์นะหรืออาจจะออกเป็นของทางด้าน Firebrand ก่อนนะครับเพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างนะเอ่อ AGI ของเรานะครับแล้วก็บวกเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะอ่าต่อมาที่ควรออกก็คือ Ice Brand นะครับอ่าเมื่อเราออก Ice Brand ได้เลยให้เราทำการผสมเป็น Frostburn นะฮะแต่หากเราจะออกนอกเหนือกว่านั้นก็คือว่าให้ออก Lightbrand มานะครับก็จะรวมกันเป็น Dawnbringer นะฮะอ่าเป็น Dawnbringer นะครับเป็นดาบสามกษัตริย์นะอ่านะครับ Lightbrand นี่เป็นเอ่อ item ที่ผมชอบมากเลยก็คือเมื่อเราตีเนี่ยนะครับอ่ามันจะเอ่อ item นี้สถานะก็คือเราจะบวกสิบสาม INT เอ้ยสิบหก INT ใช่ป่ะ อ่าเมื่อเราตีเนี่ยมันจะเก็บชาร์จใช่ไหมฮะก็คือว่ามันจะสร้างความเสียหายเนี่ยแปดเวทนะแปดต่อวินาทีต่อหนึ่งชาร์จนะครับอ่าและสามารถเก็บได้ทั้งหมดสามชาร์จนะฮะแต่หากเป็น Drow Ranger เนี่ยนะครับอ่าเราสามารถเก็บชาร์จได้หมดสามชาร์จเช่นเดียวกันนะแต่ว่ามันจะบวกสิบหกความเสียหายเป็นเวทแทนนะแทนที่จะเป็นแปดนะฮะอ่าโอเคนะครับแล้วก็จะสามารถบวกพวกเออพลังโจมตีนะครับอ่าเมื่อเราตีไปเนี่ยศัตรูก็จะส่งผลชาร์จทำให้ศัตรูเนี่ยเดิน slow นะฮะอ่าแล้วก็จะบวกพวกความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับอ่าบวก เอ จี บวก อิน บวก เอส ซี ไอ อย่างละสิบแปดนะครับบวกสิบห้าพลังโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นยี่สิบห้านะแถมยังฟื้นฟู mana บวกหกด้วยนะครับอ่านะครับ ต่อมาสิ่งที่ควรออกนั่นก็คือ Shrunken Head นะครับ Shrunken Head ก็อย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปก็เป็นเหมือนกับ บี เค บี นะครับอ่าหรือ Black King Bar ใน .A นั่นเองนะอ่า Dota สองนะ Dota หนึ่ง Dota สองนี่แหละอ่าแต่เรียก .A เอาละกันนะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับไอเทมชิ้นนี้นะเมื่อเรากดใช้เนี่ยตัวเราจะทำการเป็นโหมด Shrunken Head นะมันก็หมายถึงว่าทนทานต่อเวทมนต์ทั้งหลายแหละนะครับเวทมนต์เนี่ยจะไม่สามารถล็อกเป้าได้นะแล้วก็พวกเวทเอ่อ target ทั้งหลายอะไรเนี่ยจะไม่มีผลกับเรานะอ่านะครับก็ไอเทมชิ้นนี้ก็จะมีผล ได้อย่างดีก็คือว่าฝั่งนู้นมีพวก skill ป่วนทั้งหลายแหละพวก skill เสกไก่ของ Witch Slayer skill สาวไปเป็นกบของ Polywog นะฮะ skill จับ Polywog skill swap skill อะไรทั้งหลายแหละเนี่ยที่มันป่วนเราที่ skill stun อะไรพวกเนี้ยนะก็จะหมดปัญหาไปด้วยไอเทมที่ชื่อว่า Shrunken Head อันนี้นะครับ ต่อมาก็คือ Demonic นะครับ Breastplate นะอ่าไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านั่นก็คือว่าไอเทมเกราะใหญ่หรือเกราะกระดูกของเรานี่แหละครับก็จะบวกความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นสี่สิบนะแล้วก็บวกสิบพลังเกราะนะครับแล้วก็ส่งผลให้ศัตรูเนี่ยลบห้าพลังเกราะด้วยนะอ่าแถม aura effect เนี่ยยังช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นสิบห้านะครับแล้วบวกห้าพลังเกราะให้กับพันธมิตรรอบๆของเรานะอ่าแต่ถ้าเป็นศัตรูเนี่ยจะเสียเกราะลบห้าแทนนะโอเคนะครับต่อไปก็คือ Wing Bow นะครับ Wing Bow นะครับสรรพคุณเหมือน Battlefy ใน Dota นะหรือว่า .A นั่นเองนะฮะอ่าสิ่งของชิ้นนี้นะครับเมื่อเรา ออกมันมาเนี่ยนะฮะมันจะช่วยเพิ่มสามสิบ เอ จี นะครับสามสิบสองพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นสามสิบนะฮะแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหลบหลีกการโจมตีนะอ่าใครอยากรู้ว่าหลบหลีกการโจมตีเป็นยังไงไปหาดูคลิปเก่าๆนะที่ว่าผมโพสต์เอาไว้นะอ่าอย่างเช่นพวกคลิปเอ่อ กินิกอะไรพวกนี้ทั้งหลายแหละนะก็จะมีผมบอกอยู่แล้วว่าไอเทม Wing Bow เวลาเขาตีมันจะเป็นยังไงนะอ่าหรือว่าอยากจะดูคลิปนี้ก็ได้นะครับไอเนี่ยเมื่ออามาดอนตีนะเห็นไหมจะขึ้นคำว่าพลาดนี่นะฮะอ่าพลาดพลาดอ่าเห็นไหมพลาดอย่างเงี้ยก็คือว่าเขาเออเขาจะติดโอกาสการโจมตีพลาดของเราไงอ่าก็คือว่าเวลาเขาตีมาเนี่ยมันก็จะนะติดไอเทมของ Wing Bow ก็คือว่าสามสิบโอกาสหลบหลีกการโจมตีนะครับ อ่าต่อไปนะก็คือ Rune Cleaver นะครับ Rune Cleaver นะครับก็เป็นไอเทม เอ่อยังไงอ่ะก็คือเหมือนกับ Battle Fury นะใน Dota หรือว่า .A ของคุณเนี่ยนะฮะ ก็คือว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับในการโจมตีเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือว่ามันจะกระจายไปยังพื้นที่ด้านหน้าเรานะพื้นที่ด้านหน้าเราตรงนี้นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเราตีตัวนี้ปุ๊บด้านหลังเราจะโดนแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ตีตัวนี้ปุ๊บด้านหลังโดนแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับศัตรูที่เราตีตัวตัวแรกที่เราตีอ่ะเออนะครับไอเทมชิ้นนี้สถานะก็คือบวกหกสิบพลังโจมตีนะครับบวกพลังชีวิตฟื้นฟูหกนะและฟื้นฟูมานา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่านะครับเป็นไอเทมสำหรับการฟาร์มได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะว่าการฟาร์มของ Magebane เนี่ยนะจะง่ายขึ้นนะเพราะว่าเราจะตีกระจายไงแล้วก็จะทำให้พวก creep หรือว่าพวกเอ่อ creep ป่านะครับหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะจะทำให้ตายได้เร็วขึ้นหมดฝูงนะอ่านะครับแต่นี่ก็เป็นการออกไอเทมหลักๆของ Magebane นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับการออกไอเทมอย่างนี้แต่ว่าอาจจะพลิก เขาเรียกว่าอะไรนะแบบเปลี่ยนแปลงไอเทมได้เสมอนะฮะและแต่สถานการณ์ที่เราเจอด้วยนะครับอ่านะครับไอเทมการออกใน HoN เนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะเราสามารถออกได้หลากหลายนะครับสามารถออกทางของทางด้านดูดเลือดอะไรพวกนี้สำหรับการตีสู้ฮีโร่อย่างเช่นฮีโร่ประเภท Predator หรือ Maliken ที่เราแบบว่าโอ้โหพวกนั้นมันตีฮะใช่ไหมรู้อยู่ใช่ไหมเวลา late game เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะตีกันแบบโอ้รวดเร็วนะแบบโอ้โหดูดเลือดปุ๊บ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 นะฮะถ้าว่าออกของอย่างเงี้ยเราไปสู้เขาไม่ได้แน่นอนใช่ไหมเพราะเขาแบบเราตีเข้าไปเนี่ยเขาโอ้โหตีเข้าไปแล้วครึ่งหลอดมันตีกลับมาเนี่ยดูดเลือดกลับไปครึ่งหลอดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวใช่ไหมล่ะอ่านะครับก็เลยต้องมีพวก เอ่อไอเทมดูดเลือดหรือว่าอาจจะเป็นนี่นะฮะ อาจจะเป็นไอเทมของทางด้านเอ่อเขาอ่านว่าอะไรเนี่ย เอ่อบาลูต้าลิเซอร์เอ่อบูตาลิเซอร์หรือเปล่าอ่าไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าอ่านกันว่าคอนคอนตันเนี่ยแหละนะคอนตันของเราเนี่ยก็จะบวกสิบ strength นะครับสิบ เอ จี และยี่สิบพลังโจมตีนะอ่าหรือก็เหมือนคอนสตันของเราเนี่ยนะเมื่อตีตีเนี่ยจะมีโอกาสติดทำให้เป้าหมายมึนงง หนึ่งจุดสี่ วินาทีนะ หนึ่งจุดสี่ วินาทีเมื่อฮีโร่ของเราเนี่ยถึงขั้น late game ก็ถือว่ารู้อยู่ว่ามันตีเร็วขนาดไหนใช่ไหมนี่ดูความเร็วในการโจมตีเห็นไหม อ่าเห็นไหมก็คงรู้ถ้าว่าติดคอน stun เวลามันติดมันก็ติดนะมันมีโอกาสติดอยู่แล้วแหละใช่ไหมล่ะอ่าพอเราตีเร็วแล้วเออโอกาสติดมันก็จะเยอะขึ้นนะครับอ่ายิ่งตียิ่งติดตียิ่งติดก็จะเป็นไอเทมที่สำหรับการแก้ทางพวกฮีโร่ตีไวและดูดเลือดทั้งหลายแหล่นะครับอ่าก็ลองเอาไปคิดๆแล้วก็ลองประยุกต์เอานะครับอ่าฮีโร่ตัวนี้มันเล่นได้หลากหลายนะครับสำหรับแนวทางการเล่นนะครับก็คือว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราควรจะนะอยู่เลนฟาร์มไปก่อนนะไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจฮีโร่ในการไม่ต้องสนใจเพื่อเพื่อนเราจะ gank ตรงไหนให้มากนักนะครับเพราะว่าฮีโร่เราเนี่ยนะมันไม่ใช่ฮีโร่ ganker นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฟาร์มนะฮะต้องฟาร์มต้องหาไอเทมให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าก็ควรดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่าเพื่อนไหวหรือไม่ไหวนะเพื่อนเรียกมาออะไรกันหรือเปล่านะครับอ่าเวลาการเข้าเนี่ยก็ควรจะเข้าหลังๆรู้จะเป็นแนวกลางนะไม่สมควรที่จะเป็นแนวหน้าเข้าไปเปิดนักนะครับเพราะว่าฮีโร่เราเนี่ยไม่มี skill สำหรับหยุดอะไรนะฮะอ่านะครับเมื่อเวลาถึงยามเวลาว่างนะก็พยายามฟาร์มนะออกไอเทมให้ได้ระดับดีๆนะครับอ่าพยายามดันเลนดันป้อมดันอะไรนะเพื่อว่าหาตังค์ให้กับทีมแล้วก็หาตังค์ให้กับตัวเองนะครับ โอเคนะเพียงเท่านี้นะครับฮีโร่ของคุณก็จะมีไอเทมสำหรับการต่อสู้ในสนามรบ New World แห่งนี้แล้วนะครับโอเคนะสำหรับการรีวิวนะครับฮีโร่ Magebane ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับผมนายบูมนะอ่าสามารถดูคลิปอื่นๆได้ในรายการ OPZ TV ใน channel ของผมเองนะครับอ่านะครับ สำหรับครั้งหน้าก็คงจะมารีวิวฮีโร่ตัวอื่นกันต่อนะครับก็เป็นอะไรก็คงต้องขอให้ติดตามกันนะอ่านะครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมรายการ OPZ ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ